ป้านาหนูขอหนึ่งแผ่น
ปากกาเอามีปากกาไหม
กระดาษ ปากกาหนูมีหนูจะบวกจำนวนเฉยๆ
อ่ะโอเค อ่ะโอเค
เดี๋ยวผมบวกอันนี้ให้
เหรียญอันนี้มหาลัยเชียงใหม่
จ้ะ
เอาเท่าไหร่ดี50 บาทอ่ะ
ให้หนูตัวละ50
50มีอยู่ห้า
ก็เป็น
250
ก็ห้าก็ห้าคูณ50ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูเขียน ได้
อันนี้
5 คูณ 50หน้าเหรียญพวกนั้นน่ะหน้าเหรียญกลุ่มนั้นหน้าเหรียญนับจำนวน
หน้าเหรียญ
คือเราไม่ได้อันนี้ไงเราอันนี้เดี๋ยว
จำนวนมันเขียนไว้แล้วแหละ
อันนี้21 21ก็นับเด็กนะบวกเอาหก
9
นะ
อ่ะ
บวก10
เครื่องคิดเลขเอานี่นี่นี่
จ้ะ หนูว่าติดมา
บวก 4
อ๋อ
6บวก
บวก30
8อันนี้10ถุงละ 10เนาะ10 20 30
50 อันนี้50 บาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
40 50 60 60บวก
เจ็ด
4บวก
12
3บวก
เอ้ยไม่ใช่ราคาไม่เท่ากัน
7บวก5บวก3บวก10บวก10บวก อันนี้มันจะรวมนะป้า
จ้ะ
9 7
อ๋อนี่จดแล้วเนาะ
ช้างจดแล้วค่ะ
อ่าโอเค
12
จดแล้วใส่ไป
10 6
เอ้า ไม่ถูกวะ
หญิงไม่ได้ย้ายไปที่ไหนกับเขาเหรอ
6 หนูไม่ย้ายพี่หนูอยู่ฟันเขาอยู่ที่นี่แหละ
มันอยู่กัดเขาเฮียดีแล้ว
เพราะถ้าไม่มีหนูสักคนเขาก็
ไม่มีตัวถ่วงใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่
ไม่มีตัวจี๊ด
ไม่มีตัวถ่วง
เพราะคนอื่นเขาจะไม่ค่อยกล้ากัน
อ่า
น้องๆก็พี่อยู่นี่แหละพี่ไม่ต้องไปไหน อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้พวกหนูหน่อย
อันนี้4 บาท80 80ป่ะ
82
82 คูณ 4เขียนไป อันนี้ราคาที่บอกไว้อะไรแต่อะไรก็จดเอา
เท่าไหร่นะ รอ9เดี๋ยว
อ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ย่อยๆเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
อันนี้55 55อันนี้ 1.5
คูณสอง
ฮะ
สองสองบาท
2 บาท 2 บาทจ้ะ
อันนี้ 1.5
อ๋อ
อันนี้1.5
อันนี้258 1.5อันนี้เหรียญ5อันนี้หนูยังไม่แน่ใจว่าหนูนับนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะ
อันนี้
อันนี้น้อยๆนี่ก่อน
2อันนี้ป่ะ
110
2คูณ110แล้วก็16คูณ60ราชินี
อันนี้140ตัว
5คูณ
140เหรียญคูณ20
70
2,800
อ่ะแล้วอันนี้7 เหรียญ7 เหรียญ55อันนี้เท่าไหร่นะคะ12
ช่วยนับ
ป้าเคยมีงูเลื้อยเข้าบ้านผมไหม
ไม่เข้าอยู่แถวๆนี้มี
อ๋อ แต่ไม่เข้าบ้าน
จะเข้าได้ไงเขามีคนดูแลอยู่
แต่หนูว่าเวลาหนูจะเจอหนูจะรู้สึกก่อนนะหนู
อ๋อ
มี
จะรู้สึก
จะมีเซนส์ใช่ไหม
แล้วหนูก็จะรู้สึกว่า
มันเขียนมาแล้ว82
ไม่ก็ไม่รู้ว่าครบไหม
อ๋อ ชวนใช่ไหม
เออ
จ้ะ
หนูจะรู้สึกแต่หนูยังไม่เห็นตัวนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเจองู
อ่าอ่าอ่า
พอสักพักหนึ่ง เฮ้ยเจอจริงๆ
อ่าอ่า จะประมาณเหมือนกันบางทีอ่ะ
แต่หนูอะแขนข้างเนี้ยเนี่ยมันจะลุกอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ทั้งที่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมาถึงอาทิตย์นี้ไม่รู้เป็นไร
บางที ใช่ แล้วบางทีเนี่ยเหตุเกิดกับคนอื่นเขาก็มาบอกเรานะ
4 5
เขามาบอกเราให้เหมือนให้ไปเตือนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
25
เออแล้วก็คอยดูเราก็ไม่กล้าพูดกลัวเขาจะนั่นนะเนาะ
2
กลัวเขาไม่เชื่อ
5 6
เออแล้วคอยดูเอ้ยมันก็จริง
8 9 20 21 22 23 24 25 26นะคะ
ค่ะคูณไป 5 บาท
5 40
26 คูณ 5
45 50
บางทีใครเขามีงานเราใช้ใครเราก็ให้เขาไปบ้าง
5 60 5 70 75 82ครับ82คูณ5บาท
82 คูณ 5
ป้าไม่จด82คูณ5บาท
นู่นเขาทำบัญชีอันเดียว
อ๋อ
เขาจดแล้วดูว่าเขาจดแล้วก็เลยไม่นั่น อ่า20 บาทนี่140 เหรียญ
140เหรียญ
จ้ะนี่ไงหนูจดแล้ว
จดแล้วโอเค
นับ3รอบเพราะรอบแรกมันได้150กว่าบวกแม่งไป
แฟนก็มองตาแล้วห้อยบอกช่างมันเถอะเธอ
นะ โอ้ยเราอยู่ตรงนั้นเรามีโอกาสเยอะ
สมบัติผัดกัน
แล้ว
ตอนนี้ลำบาก
ชม
แล้วเป็นอะไรที่แบบราคาไม่น่าเลยเนาะตอนดีๆนะเหรียญเนี้ย หลอดละ30,000เนี่ย
ใช่เหรอ
30,000หมายถึงกล่องอะ
กล่อง
กล่องละ30,000 สาม
ก็คุยกับป้าไงว่าตอนที่เขาปั่นกันขึ้นมาถึง 42,000 อ่ะไอ้ประเภทซื้อ 37,000 38,000 อ่ะ
ขาย40,000 กว่า
ขาย 40,000 กว่าแล้วพอนั้นมาซื้อเข้า 40,000 กว่าพวกเทโครมเดียวเท่านั้นบรรลัยกันเป็นแถวเลยเนี่ย บนทุกคนเลยนะพวกที่ซื้อออนแพงอ่ะ
เราเคยซื้อเราซื้อตั้งหลายหลายกล่องด้วยนะกล่องละ30,000กล่องละ30,000กว่า38,000 30,000
ตอนนั้นราคายังไปได้ไง
อ่า30,000นี่คือไปต่อได้
ได้
หนูว่าหนูไม่ได้หวังกำไรอะไรหนูหวังว่าเผื่อหนูมีงานแล้วหนูจะใช้
อืมอืมใช่พวกเราเพราะ
ไอ้พวกที่ซื้อเข้าตอนที่เขาเทขาย 42,000 อ่ะตอนที่ 42,000 แล้วซื้อเข้ามานะบรรลัยกันมันแถบเลยเนี่ย
แต่พวกเราอ่ะกลุ่มพวกเราอ่ะดีอย่างตรงที่ว่าเราเก็บหน้าเหรียญกัน
ใช่
เราไม่มีส่วนต่างไม่เหมือนพวกนักสะสมอื่นๆเขามีส่วนต่างกัน
แล้วก็อย่าแห่ของเราเวลาเทก็เทไปทิศทางเดียวอ่ะพอแห่แล้วบรรลัยทันทีเลย
อืม ใช่อย่า ใช่อย่างเมื่อก่อนที่มีไอ้คนหนึ่งที่ไปชอบไปถ่ายรูปแล้วก็ไปวนๆๆนั่นน่ะไม่ไหว
ยิ่งแห่ราคายิ่งตาย
ใช่
ผมทำครั้งแรกอ่ะ ผมได้ต้นทุนมาจากไอเหรียญตัวนี้เลยด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวนะ ผมหักคอยายยุ้ยมากล่องละหมื่น
อืม อืม
กล่องละหมื่นผมปล่อยได้25,000ผมกำไรครั้งแรกคือ15,000 15,000ผมก็ต่อผมไปเรื่อยๆเนี่ย
ทั้งหมด
ค่ะ
10,707 บาทค่ะ
10,000
แต่คนรวยคนนั้นแหละ
10,000
ให้หญิง
107
07
10707โอเค
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอเป็นเงินสด2,000ที่เหลือป้าโอนเข้าบัญชีให้หนูได้ปะ
2,000ถ้าจะเอาเงินสด ต้องไปแวะกดเอาตรงหน้าบ้านเนี่ย
เอ๊ะป้า2,000โอนเข้าบัญชีผมก็ได้ผมกดให้เอง
เออ
หนูไม่ได้เอาบัตรมา
เออ อ๋อ
เรื่องของเรื่องคือจะไปจ่ายค่าหวยให้เขา
2,000ป้าโอนให้ผมก็ได้ผมไปรูดหน้าเคาน์เตอร์ได้
ได้ ได้
เคาน์เตอร์รู้ไม่ได้แล้วจ้ะ
นี่หน้าเซเว่
ไม่
เขาไม่ให้มาเขาไม่ได้เขาเอาเครื่องออกไปแล้ว
นมี
เอาเครื่องไปแล้วเหรอ
เออ
อ้าวไม่ได้รูด
เฮ้ยจริง
โอนเข้าบัญชีแล้วเอาเงินสด
จริงๆที่นั่นน่าจะมีตู้ ATM เนาะเพราะว่าคนต้องใช้เงินสดไปแลกเหรียญ
ค่าใช้โอนเข้าบัญชีแล้วเอาเงินสดจ้ะ
ก็นั่นแหละ
นี่กดแวะกดแวะผ่านกลับไปเนี่ยผ่าน ATM ต้องไม่รู้กี่ตู้ ผ่านไปเป็น10ตู้แวะตู้ไหนก็ได้ <laughs> ตู้ไหน
หน้าเคาน์เตอร์หลังสุดเขายังเอาโอนเข้า3,500แล้วแลกเงินออกมาเลย
ไม่รู้อะเพราะตอนนั้นอะไม่ข้ามค่าไม่ได้โอนค่าเอาบัตรไปรูดอะไรนะ
ถ้าเครื่องรูดบัตรเครื่อง อ๋อบัตรไม่ได้แล้วใช้โอนเข้าบัญชี
เขียนเขียนบัญชีให้หน่อย
จ้ะ ว่า
เลขที่บัญชี
อ๋อ
สรุปป้าโอนเข้าบัญชีผมคนเดียวก็ได้ผมไปโอนต่อมันเอง
เออก็ได้
ได้ได้เอา
ง่ายกว่า
จดมาจดมา
ง่ายกว่าเดี๋ยวผมไปโอนให้เอง ผมเข้าพร้อมเพย์ เพราะเลขที่บัญชีจำไม่ได้เหมือนกัน
ก็น่ารวยกันเนาะอยู่กระทรวงการคลังเนาะ <laughs> อยู่กัน
แต่ตอนหนูอะไม่รู้ว่าเหรียญมันมีราคาโน่นนี่นั่น
อ่ะ
ตอนที่ร9สิ้นอยู่
ป้า
นครสวรรค์ตอนนั้นเขายังไม่
อ๋อ
จริงนี่คือไม่รู้เรื่อง
ผมไม่ใช่แนวหนูนลินสนน้อยทำจนรวย ไอคนที่ส่งเหรียญให้ก็รวยปลูกบ้าน5 ล้าน6 ล้าน
แล้วหนูก็ไม่เคยคือเรารู้สึกว่า
หญิงไม่ใช่สายขายเหรียญไง
เราไม่อยากขายเรา
ใช่เราไม่ได้ยุ่ง คือคนอยู่ในนั้นน่ะจนแบบไม่คือไม่อะไรแล้วอะ
ก็เหมือนตอนไอ
จริงๆอ่ะ
มันไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะขายอะมันเหมือนเราขายอาชีพความรู้สึกณตอนนั้นนะ
อ่ะ ค่ะ
แต่อันเนี้ยที่เก็บก็เอ้ยเดี๋ยวเผื่อลูกมีงาน
ก็เหมือนตอนไอเหรียญ